หนุ่ม กรรชัยช็อกไมเคิลเสียชีวตย้อนความทรงจำที่เคยร่วมงานกัน ครอบครัวและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของโอไมเคิล พูพาร์ต อดีตพระเอกดังยุค 90 วัย 50 ปีที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องนอน ญาติเผยว่าไมเคิลมีอาการไม่สบายอย่างเดียวและก็เป็นโรคซึมเศร้ามารักษาที่กรุงเทพมหานครได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วน้องชายคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแฟนที่อยู่ต่างจังหวัดว่าแฟนตีตัวออกห่าง และแฟนบอกให้มารักษาตัวที่กรุงเทพมหานคร ทางครอบครัวไม่ติดใจการเสียชีวิต ล่าสุดเรื่องนี้ทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ได้แสดงความอาลัยและพูดผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า โอไมเคิล พูพาร์ตเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมมีผลงานสร้างชื่อโฆษณาโด่งดังถ่ายกับนุ่นศินิธา โดยหนุ่มเผยต่อว่าเคยมีโอกาสร่วมงานกับโอไมเคิลสมัยนั้นคุณโอไมเคิลเป็นพระเอกของช่อง 3 เรื่องสามใบไม่เถาและเป็นการเล่นละครเรื่องแรกของคุณอุ้มสิริยากรละครของคุณจิ๋มมยุรฉัตร คุณโอเล่นคู่กับคุณอุ้มตอนนั้นมี3คู่คุณต้นจักริดคู่กับคุณแอนทองประสม คุณโอคู่คุณอุ้มส่วนผมเป็นอีกหนึ่งเขยคู่กับคุณอุ้ยสุธิตาตอนอยู่กองถ่ายเป็นคนน่ารักนะครับ นิสัยดีเลยแหละเมื่อวานผมตกใจเลยบ้านของคุณจิ๋มผมส่งเข้าไปในกรุ๊ปมีคุณนกจริยา คุณอุ้มสิริยากรคุณอุ้มตกใจมากถ้าจำไม่ผิดเป็นพระเอกคนแรกของเธอเล่นสามใบไม่เถาเรื่องแรก คุณโอสมัยนั้นเขาดังมาก